ถึงได้ต้องมีปัจจัยสำคัญอะไรมากที่สุด
สติกับปัญญา ต้องมีสองตัวนี้เท่านั้น ถ้าอย่างอื่น ไม่ใช่เรื่องสำคัญเป็นแค่องค์ประกอบศีลก็เป็นเหมือนพ่วงแพที่ส่งถึงฝั่ง ทานศีล เหล่านี้เป็นเหมือนพ่วงแพที่ส่งเราถึงฝั่ง แต่สติและปัญญาเป็นเรื่องเครื่องที่จะทำให้เราบังคับพ่วงแพไปจนถึงฝั่งได้แล้วเมื่อถึงฝั่งแล้วเราก็จะเข้าใจสภาวะธรรมทั้งหลายด้วยสติและปัญญาอีกแล้ว แต่ทานกับศีลไม่พูดถึงเลยไม่มีแล้ว มีแต่ตัวคำว่าสติกับปัญญา สภาวะธรรมของผู้หลุดพ้นน่ะมีอยู่สองอย่างในจิตเท่านั้นแหละ ไม่มีเวทนาไม่มีทุกขังไม่มีอนิจจังไม่มีอนัตตามีแต่สติกับปัญญา เพราะสิ่งนั้นมันผ่านมาระหว่างเดินทางหมดแล้ว ให้เข้าใจตามนี้ จบ
ครับคำถามสุดท้ายนะครับ
แหมพูดอย่างกับกูบรรลุอรหันต์เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่เพราะกูเป็นคนสอนอรหันต์ ไม่ใช่กูบรรลุอรหันต์ ว่า
อาจารย์ครับอยากทราบประวัติพระกสิติคันโพธิสัตว์
วิสัชนา คติคันพระโพธิสัตว์ก็คือเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งในสมัยครั้ง คือถ้าเอาตามนิทานจีนก็บอกว่าเป็นพระที่บวชเข้ามาในศาสนา แล้วท่านเป็นลูกยอดกตัญญูพอเห็นมารดาตายก็อยากจะไปช่วย ช่วยมารดาเพราะเห็นภาพมารดาตกนรก ก็เลยอยากจะไปช่วยมารดาให้ขึ้นจากนรกพอพ้น ช่วยมารดาพ้นจากนรกแล้วก็คิดว่าโอ้มารดาเราทุกข์ขนาดนี้แล้วยังมีมารดาเราแต่อดีตก็มีอีกหลายคนแล้วก็มารดาอื่นๆอีกยังมีสัตว์ทั้งโลกอีก ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไม่ขึ้นจากนรกเราจะยอมอยู่ในนรกเพื่อจะโปรดสัตว์นรก แต่มันก็เหมือนกับไปเทศให้คนกินเหล้าฟัง มีไหมไอ้คนกินเหล้าจะหันมาสาธุแล้วตั้งใจฟังวางแก้วเหล้ามีไหมวะ นั่นแหละพระคติคันท่านทำหน้าที่คล้ายกับไปเทศให้คนกินเหล้าฟัง ไอ้คนกินเหล้าคือคนที่มันจมทุกข์อยู่นะมันไม่ฟังธรรมหรอก ไม่ฟังธรรมถ้าจะฟังก็แสดงว่าไอ้นั่นมันจะหมดทุกข์แล้วล่ะมันถึงมาฟังไอ้คนกินเหล้าจะมาฟังธรรมก็ต่อเมื่อ มันส่างแล้ว หรือมันยังไม่ได้เมา แล้วมันอยากสนใจฟังว่า เขาพูดอะไรเราอยากฟังจะมีแขกอย่างนี้สักกี่คนนะ น้อยมากท่านก็เลยต้องอยู่นานไง ที่จะโปรดสัตว์นรกทุกตนให้พ้นทุกข์นะ จบ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดท่านแล้วนี่ วันที่เท่าไหร่อะ แต่เห็น ยายสุภาเขาจะไปจัดเอาวัน
1 กันยาจะ
อาทิตย์ต้นเดือนนะ
ตอนเช้า จะมีตั้งแต่ 7:49 น.นะครับสักการะบูชาพระไภสัช คุรุไพฑูรย์พุทธเจ้าผู้เป็นครูแห่งยารักษาโรค 9 นาฬิกาจะบูชาสักการะพระกสิคัน พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 10 โมงก็ไหว้บรรพบุรุษ 11 นาฬิกาก็ถวายภัตตาหารเพล แล้วก็เที่ยง 9 นาทีไหว้อีไม่มีญาติ นะครับไหว้เฮียตีไหว้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็บ่าย 2ก็จะแจกมหาทานนักเรียน 120 คนนะครับส่วนวันที่ 3 กันยายนพฤศจิกายน พฤศจิกายน
พวกเราก็
กฐินสามัคคีวัดอ้อมน้อยนะครับวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 3 ครับ 3 พฤศจิกายนคือในเดือนกันยาจะมีตั้งแต่วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 15 นะครับ 15 นี้จะเป็นงานคุรุบูชาครั้งที่ 1 นะครับก็จะเป็นงานที่คณะศิษย์ฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสร่วมกันเจริญพุทธมนต์ถวายหลวงปู่พุทธอิสระนะครับตั้งแต่ 7:30 น.นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้นะครับ แล้วก็หลวงปู่ก็จะแสดงธรรมด้วยนะฮะตอนสักช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงเวลาบ่ายโมงครับ
ก็วันเกิดพระคติคันก็ มาร่วมกันเจริญมนต์แล้วกัน บท บารมี10 ทัศ ถวายเป็นโพธิสัตติบูชา วันนั้นเขาจะก็มีอาหารเจเลี้ยงก็กินเจถวายท่านสักวันหนึ่งเป็นวันเกิดไม่ได้ยากอะไร ว่างๆมันเป็นวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ ก็มาแต่เช้ามาถือศีลรับศีลแล้วก็กินเจฟังธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปเจริญมนต์ก่อนกลับบ้าน สวด ก็มีร้านสินค้าราคาถูกด้วย ก็ ส่วน มันมีกิจกรรมอะไรกิจกรรมอีกนะ
มี
ไม่ใช่เดือนหน้า
กฐิน
ฮะ
อ๋อ วันที่ 1นะฮะก็จะมีไหว้บรรพบุรุษถวายภัตตาหารแจกทาน วันที่ 15ก็คุรุบูชานะครับ
พรุ่งนี้หลวงปู่จะต้อง
ก็
จะไป เป็นเจ้าภาพสวดศพเฒ่ากันหน่อยอะเห็นว่าเมื่อเช้านี้นอนหลับไป นอนกินเห็นว่ากินน้ำถั่วเหลืองแล้วก็นอนหลับไป ไม่ฟื้นเลย อายุ96
โอ้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเป็นเจ้าภาพวันนี้เขารดน้ำศพกันก็ไปไม่ทันหรอก ก็ให้สมภารเขาไปก่อนพรุ่งนี้ใครว่างก็ไปร่วมวัดอะไรวัดมงกุฎ ศาลาก็ไปหาเอาเอง ผมไม่รู้ ศาลา10ศาลา10 เราก็หมดธงชัยของชีวิตไปอีกหนึ่ง คนแก่ทุกคนเป็นธงชัยของชีวิต ของคนรุ่นเยาว์ เพราะท่านเป็นผู้มากไปด้วยประสบการณ์ถ้าเราจะศึกษาเรียนรู้กับท่านเนี่ยก็เยอะแยะมากมาย นี่เราไม่ค่อยสนใจเรามองคนแก่เป็นหัวตัวกลักหัวตอปล่อยให้นั่งเฝ้าเหงาอยู่คนเดียวไม่สั่งสอนไม่สั่งสนทนาไม่พูดคุยไอ้ความรู้ที่ท่านสั่งสมไว้ก็ไม่ได้แบ่งปันไม่ได้ผ่องถ่าย ที่ถูกแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเห็นคนแก่ก็ต้องไปพูดคุยสั่งสนทนาโอภาปาศัยเนี่ยแล้วความรู้ทั้งหลายของคนแก่เหล่านี้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา เราก็จะกลายเป็นผู้มีภูมิปัญญารู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้เห็น มันเป็นเครื่องมือในการสั่งสอนเราให้เป็นคนที่ควรจะวางตัวอย่างไรต่อสถานการณ์ของโลกและสังคมปัจจุบัน ก็วันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆจะไปเป็นเจ้าภาพสวดศพกับเขาวันหนึ่งใครว่างก็ไปร่วม วัดมงกุฎ ศาลา10สวดกันเท่าไหร่กี่โมง 5-6 โมงเมื่อไหร่
ทุ่มปกติสวดทุ่ม ผู้ตายชื่ออะไรครับ ทราบ
ชื่ออะไรนะคนตาย ละม่อง โยมละม่องคุณยายละม่อง มาวัด ก็ อยู่กำไรละอายุขนาดนี้นี่ถ้าเป็นคนจีนเขาไม่แต่งชุดดำแล้วนะ เขาถือว่ากำไรแล้ว แต่ไม่ต้องใส่ชุดแดงไปนะเดี๋ยวเสื้อพวกเสื้อเหลืองมันตีหัวเอา นี่ได้ทำให้ผีตกใจไว้ ที่นี่มันงานอะไร แต่สำหรับคนจีนเนี่ยเขาเห็นว่าเนี่ยมันกำไรแล้วแต่คนจีนจริงๆเขาก็ถือว่าต้อง100 ปีขึ้นไปถึงจะได้แต่นี่ก็ยังไม่ถึงนี่ใช่ไหม
ใช่
แต่คนไทยเขาเอาแค่อายุขัยแค่80 ปีถ้าเกิน80 ปีก็โอ้ เป็นกำไรละเป็นบุญละ
ผมสงสัยอย่างสมมติว่า ฆราวาสเองเราสามารถที่จะมีการปลงอายุสังขารสมมติว่าตั้ง limit ชีวิตตัวเองว่าสัก อายุไม่เกินสัก60ก็พอแล้วเช่นว่าถ้าป่วยก็ไม่อยากรักษาแล้วก็ปล่อย คือหมายว่าอยากจะมีชีวิตไม่ต้องยาวมากเราจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้เป็นบาปไหมฮะว่าจะมองว่าเป็นการบั่นทอนชีวิตตัวเองไหมหรือว่าเป็นบุญว่าเราพิจารณาแล้วเราปล่อยวางได้
ไอ้นั่นมันเฉื่อยช้า นั่นมันเฉื่อยช้า ไอ้คำว่าปลงอายุสังขารเนี่ยมันหมายถึงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
เห็นว่าสัตว์โลกมันขวนขวายไปเท่าไหร่มันก็จบลงในภาวะมันไม่มีอะไรไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไร อย่างนี้ก็เรียกว่าปลง มายุสังขารแต่ถ้าอายุ60แล้ว มันขวนขวายไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วไม่มีสติปัญญาจะไปดิ้นรนทุรนทุรายกระเสือกกระสนนะพอฮะ ป่วยไข้ก็ไปไม่ต้องไปรักษามันหรอกกินไปก็ตายไม่กินก็ตายไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเฉื่อยชาสันหลังยาว
ฆราวาสก็สามารถใช้การปลงอายุสังขารได้
มันต้องปรงอายุสังขารนี่มันต้องเห็นอนิจจัง ก็บอกแล้วมันต้องเห็นทุกขังเห็นอนัตตา แต่ถ้าเห็นว่าหากินไม่ทันเพื่อนแล้วอย่าไปทำอะไรกินเลยพอเหอะป่วยก็ไม่ต้องรักษามันตายตายถ้าจะได้ไม่เป็นภาระไอ้อย่างนี้ไม่ได้ปรงอะไรเลย มึงขี้เกียจเองสันหลังยาวเองไม่หากินเองอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ใช่ จะถามอะไรอีกไหม แต่ถ้าถามว่าจะปรงฆราวาสปรงเนี่ยทำได้ แต่ต้องเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา เห็นจนกระทั่งเราเห็นว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความไม่แน่นอนไปด้วยเหตุปัจจัยอะไร เพราะหน้าที่เราทำสำเร็จแล้วกิจกรรมทั้งปวงเราสิ้นสุดแล้ว อย่างเงี้ยทำได้ แต่ถ้ายังหนี้ก็ติด บ้านก็ผ่อนไม่หมดรถก็ยังคาราคาซังลูกก็ยังไม่โตกูปลงแล้วล่ะ ไอ้อย่างนี้นี่ไม่ใช่ละหนีปัญหาละ หนีปัญหาละ
ครับ ครับก็คงจะได้ครับแต่ตอนนี้สุขภาพคุณโอเค100%แล้ว
สุขภาพเหรอ
ครับ
สุขภาพก็เพิ่งจะฉันยาแล้วก็มานี่
หมายถึงไอ้ตัวไข้เลือดออกมันไม่น่าจะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้ว
ผมมีผู้ใหญ่
จะไข้เลือดออกมันจะเปลี่ยนเป็นไข้มาลาเรียไปแล้ว
คือ ผู้ใหญ่ที่เคารพอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนะเขาเป็นไข้เลือดออกแล้วครูบาไปมาแกก็เป็นไตวายเฉียบพลันเลยสักอย่างไม่รู้ตอนที่ไตหรือตับไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ว่ามีอาการเฉียบพลันเพราะว่ารู้สึกจะไตวาย
เพราะ
แต่ยังไม่ถึงกับตายนะ
อ๋อใช่
เขาบอกว่าเสียเลือดเลือดมันไหลภายในมากแล้วก็ไม่รู้เขาไปเหมือนกับพอร่างกายมันฟื้นฟูแล้วก็ไปออกกำลังกายไปทำอะไรก็อยากให้หายเร็วๆปรากฏว่าครูบาก็ยิ่งน็อกเข้าไปใหญ่มันยิ่ง
นี่ฉันตอนที่ฉันเป็นไข้เลือดออกยุคแรกเลยนะเกล็ดเลือดฉันเหลือนิดเดียวนะ เหลืออยู่เท่าไหร่นะ80หรือเท่าไหร่เนี่ย หมอบอกว่า ฉันมีนัดจะไปแสดงธรรม2ที่อ่ะวันนั้นอ่ะ
อ่ะ
ไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการกับไปที่เพชรบุรีอ่ะ ฉันบอกว่าหมอ ไปเถอะ ไม่ตายหรอกรับประกัน หมอบอกว่าช็อกนะ เกล็ดเลือดขนาดนี้ไม่อยู่ไม่ได้นะต้องช็อกนะไปเถอะ ไปแล้วกูไม่ตายหรอก เงินอยู่ข้างหน้าไม่ตายหรอก เงินกับไปรอกูอยู่ข้างหน้ากูไม่ตายง่ายหรอก ไปได้2งานน่ะเช้าไปสมุทรปราการบ่ายไป
เพชรบุรี
เพชรบุรีอ่ะ ตอนนั้นแย่เลยนะเกล็ดเลือดหมอให้เกล็ดเลือด2ถุงอ่ะ ยังต่ำอยู่ให้ก็ยังต่ำอยู่อีกเพราะเลือดมันก็จะออกอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับกำลังใจกำลังใจ ตังนี่มันสำคัญมากนะลูกเอ้ยมันทำให้กำลังใจมันเฟื่องฟู อยู่ได้ยังไงล่ะโถเดือนหนึ่งจ่าย10 กว่าล้านคือว่านอนป่วยอยู่ก็แย่ที่จะไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่ตายง่ายหรอกขนาดสมภารขู่ว่าหัวจะเป็นรูยังอยู่ได้เลย สาอะไรจะมา
ตอนนี้งานของหลวงปู่มีอะไรที่ค้างๆอยู่ไหมเอ่ย ลูกหลานจะได้
ทำไมมันเห็นแววอะไรเหรอ
ใช่เผื่อ
ไม่นี่วันนี้มาชวนเพื่อจะให้เขียนวินัยกรรมหรือว่ายังไง
ลูกหลานจะได้สั่ง
หรือว่าได้ยินข่าวอะไรมาที่เห็นท่าว่ามันจะไม่รอดแล้ว
เฮ้ย ผมมีป้ายจะปลูกป่าที่เชียงใหม่เมื่อวานเพิ่งไปกาญจนบุรีเผื่อมีอะไรที่หลวงปู่อยากจะทำต่อบ้าง
อ๋อ
เผื่อจะได้ต่อนะถือโอกาสประชาสัมพันธ์เผื่อจะได้ช่วยกันทำต่อให้หลวงปู่
อยากจะเนี่ยเข้าสภาปฏิรูปอ่ะ
หลวงปู่ทำเองเลยหลวงปู่ทำเองเลย
งานน่ะเหรอมันมีเฉพาะหน้าทุกเรื่องอ่ะ เจอที่ไหนก็ทำไม่ได้กังวล หลวงปู่เป็นคนงานมากก็จริงแต่ไม่คิดมาก ทำแล้วก็วางทำแล้วก็วาง ไม่ได้ทำแล้วแบก ไม่ใช่ทำแล้วเป็นของกูไม่ใช่ทำแล้วก็กูทำไม่ใช่ทำแล้วกูต้องทำไม่ใช่ทำแล้วก็วางทำแล้วก็วางก็เลยทำได้หลายเรื่องไม่ต้องแบกมากละมากกว่าแต่ถ้าทำแล้วของกูทำแล้วกูทำทำแล้วกูต้องคิดโอ้ยเรื่องเดียวก็แย่แล้วปวดหัวแล้วเพราะแต่ละเรื่องนี่มันใหญ่ๆทางนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวที่ต้องทำได้ แต่เผอิญเป็นคนที่นิสัยเสียก็คือเป็นคนทำแล้ววาง ไม่ใช่ไม่เสร็จแล้ววางนะ ทำขณะที่ทำแม้ยังไม่เสร็จก็วางเสร็จแล้วก็วาง เพราะเป็นคนไม่ชอบแบก ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไรคิดเสมออย่างเนี้ย แล้วเราก็จะได้ทำมีกำลังพอที่จะไปทำเรื่องนู้นเรื่องนู้นเรื่องนู้นได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำแล้วนี่กูทำนั่นกูทำนี่กูแบกไอ้นั่นกูหวงไอ้นั่นกูห่วงไอ้นี่กูก็เป็นกังวลโอ้ยอย่าว่าแต่ทำเลยแค่นอนก็ไม่หลับแล้ว เอาจริงๆกินก็ไม่เข้าแล้ว ดิ้นหนังกลับอยู่อย่างนั้นแหละหลับไม่สนิท นี่แสดงว่าวางไม่เป็น วางไม่เป็นอย่างนั้นใช้ไม่ได้ เราไม่ใช่คนทำแล้วมันทำเราแล้ว อย่างนี้ไม่ถูกต้องแล้วดังนั้นชีวิตที่พระพุทธเจ้าสอนในวิถีพุทธก็คือเราทำงานไม่ใช่งานทำเรา แล้วเราทำงานเราก็สุดท้ายก็ต้องเหมือนกับที่หลวงปู่เขียนบทสโลกสอนลูกหลานว่าลูกรักเมื่อใดที่เจ้าทำการงานจงลดงวงงาหางหัวตัวตาตีนตูดให้หมด ให้เหลือแต่ใจกับงานแล้วทำเสร็จแล้วก็จงวางมันสิ้น เราก็จะไม่ต้องไปแบกหามอะไรมา งั้นเวลาหลวงปู่ทำงานก็จะ ให้มันหมดทั้งชีวิตจิตวิญญาณพอทำเสร็จก็จบ ไม่ต้องมาถามว่าใครจะเห็นกูไหมใครจะชมกูไหมใครจะนิยมยอมรับยกย่องไหมใครจะสรรเสริญหรือก่นด่าไหมช่างมัน ทำแล้วก็ถือว่าทำแล้วจบ หลวงปู่เป็นคนนิสัยแบบนี้ มันก็เลยไม่ค่อยดูเหมือนกับว่าไม่เป็นภาระ แต่ถามว่ามีภาระมี พอกลับมาเมื่อวานนี้พอลงจากรถปุ๊บก็ไปดูช่างปั้นดูช่างปั้นปุ๊บก็ไปดูนาดูนาปุ๊บยังไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ฉันน้ำไม่ได้ นั่งไม่ได้อะไร ก็ออกทำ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 เสร็จเย็นเข้าห้อง จบ ไปอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ย มันรู้จักที่จะบริหารเวลาให้คุ้มในขณะที่ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาหนึ่ง แต่ถามว่ามีอะไรจะต้องทำไหมทำได้ทุกเรื่องมีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะมาก เราจะช่วยได้ไหม ขออย่าซ้ำก็พอแล้ว ขออย่าซ้ำก็พอแล้วไม่ต้องช่วยอะไรแค่เชียร์แต่อย่าซ้ำพอแล้ว เป็นกำลังใจก็ดีแล้ว ถ้าจะให้ช่วยก็มีอะไรเราจะช่วยกันได้คนละไม้คนละมือก็เอาทำกันไป แต่จะหวังว่าจะมาเป็นแขนเป็นขาเป็นตาเป็นตัวเป็นตีนเป็นตูดให้ ช่วยนั่นช่วยนี่โอ้โห มันจะเป็นภาระ กูจะต้องมาแบกมึงไม่ใช่มึงมาแบกกูจะเป็นภาระใหญ่โตมโหฬารหลวงปู่เป็นพวก ราชสีห์ ไม่ใช่ฝูงควาย เพราะฉะนั้นเวลาเดินป่าไปคนเดียวตัวเดียว ไม่ต้องอาศัย ตายก็ตายคนเดียว เกิดก็เกิดคนเดียวเป็นก็เป็นคนเดียว มีปัญหาก็มีอยู่คนเดียวไม่อยากให้คนอื่นมารับปัญหา เพราะรู้ว่าปัญหามันทำให้คนเป็นทุกข์เราก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องรับทุกข์ เรารู้วิธีจัดการกับปัญหาสุขทุกข์เรารู้ว่าจะวางจะเดินจะยืนอย่างไร ถ้าให้คนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายด้วยเดี๋ยวเราก็กลายเป็นต้องมานั่งแบกคนอื่นด้วยปัญหากูก็ต้องแบกคนอื่นกูก็ต้องแบกเอาหนักกว่าเก่าอีกกลายเป็นว่ามาซ้ำกูนี่หว่าอย่างเงี้ยไม่ได้หลวงปู่จะเป็นคนไม่ใช่อย่างนั้นไม่เอา ถ้าจะทำอะไรก็จะไม่บอก ถ้าจะบอกก็อย่ามายุ่ง ถ้าจะให้ยุ่งก็มีเส้นขีดว่าแค่ไหนพออย่าล้ำถ้าล้ำเข้ามาแล้วเอาละมาเป็นภาระกูละ เริ่มจะมาซ้ำกูละอย่างนี้ไม่ได้ละ หลวงปู่จะเป็นคนที่ไม่ใช่นั่งแล้วสบายสั่งปากเปียกปากแฉะไม่เอา นั่นไม่ใช่นิสัยของพุทธแล้วมันจะบำเพ็ญบารมีไม่ได้ วันข้างหน้าเกิดภพชาติต่อๆไปถ้ามีเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเราจะกลายเป็นคนที่ หนีปัญหาไปไม่แกร่งกล้าไม่องอาจไม่งดงามไม่สง่า แล้วเราจะอยู่กับโลกและสังคมได้อย่างไร ไม่ได้ จบ
สาธุครับลำดับนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมใจกราบนมัสการ ขอบพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะครับที่ได้เมตตา แสดงธรรมะสนทนาธรรมให้กับพวกเรานะครับเมื่อได้หลวงปู่ในวันนี้แล้วขอร่วมอนุโมทนาบุญนะครับทางใจหลวงพ่อโตหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับขอเชิญทุกท่านกราบนะครับ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนา ทุกท่านจงรุ่งเรืองเจริญมีปัญญาตั้งมั่นดุจพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันและสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบขอบคุณครับ
ไปพักลูกเดี๋ยวมันเข้าปฏิบัติธรรมกันหน่อยวันนี้ไม่ต้องเดินนะ ไปพักก่อน วันนี้เป็นการเพ่งอารมณ์ใช้การเพ่งอารมณ์
ค่ะ ก่อนออกจากศาลาขอทุกท่านกราบองค์ครูบาอาจารย์ค่ะ กราบ
นี่
กราบ กราบ
ไปเข้าห้องน้ำเข้าท่าพัก 3 โมงจะครึ่งแล้วอีกสักครึ่งชั่วโมง ว่า เราทำสัญญาเช่าให้รัดกุมเรื่อง ทำสัญญาเช่าให้รัดกุม ว่า ยังไม่จบเลย แล้วจังหวัดมาไง แล้วชาวบ้าน ก็เดี๋ยวว่า อ้าวเข้าที่ลูก มาเพ่งอารมณ์กันหน่อยรักษาสติฝึกสติมาเยอะแล้ว
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ศาลานะคะเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติธรรมกันค่ะก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติธรรมกันนะคะขอทุกท่าน กราบนมัสการองค์ครูบาอาจารย์และน้อมรับและกราบในองค์พระกรรมฐานค่ะเพื่อที่จะน้อมรับองค์กรรมฐานจากองค์ครูบาอาจารย์ค่ะ กราบ กราบ กราบ
เอา หาที่นั่งท่านั่งที่สบาย เรียกว่า สัปปายะคือความสบาย สบายกายสบายอิริยาบถสบายพฤติกรรมสบายใจ แล้วที่สุดก็สบายอารมณ์ อันไหนก็ได้ที่มันสบาย สบายแล้วก็เฝ้าดูจิตตัวเอง ม องเข้าไปภายใน ดูสภาพจิตตัวเองพระพุทธเจ้าบอกว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกและรักษาดีแล้วเนี่ย มันยังความสุขมาให้ ก็มองดูจิตตัวเองว่าจิตนี้ มีสุขหรือมีทุกข์ จิตมีปัญหาหรือหมดปัญหาจิตมีราคะหรือ จิตมีโทสะ หรือจิตมีโมหะหรือจิตมีโลภะ จิตมีความโลภหรือจิตมีความโกรธหรือจิตนี้มีความหลง หรือจิตนี้มีความง่วงเหงาหานอนมึนซึม ดู ที่กำลังทำนี่เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าเราฝึกสติมาน้อยนิดเนี่ยเราจะทำไม่ได้ กำลังของสติถ้าอ่อนแอก็จะทำไม่ได้ แต่นี่เราใช้เวลาฝึกสติมาแต่ละคนเนี่ยหลายคนบางคนนี่อยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้น ดูอาการทางจิตน่าจะไม่ยาก จิตคืออะไรจิตคือความรู้สึกเวลานี้เรารู้สึกร้อนหนาว เย็นอ่อนแข็ง สุขทุกข์ ทุรนทุรายกัดกลุ่มว้าวุ่นร้อนรุ่มสับสนมีปัญหาหรืออึมครึม มึนงง หรือง่วงเหงาหานอน หรือจิตเฉยเฉย ดูที่จิต ลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้ เพราะที่เราดูก็คือดูในจิต ดูภายใน ดูภายในนี่มันใช้ตาเนื้อดูไม่ได้ มันต้องใช้ตาใจ แล้วเราจะดูให้มันอยู่อย่างไรสิ่งที่เราต้องการก็คือดูสภาพธรรมที่ปรากฏในจิต แต่ไม่ต้องทำจิต ไม่ต้องทำจิตคือไม่ต้องทำให้มันว่างๆไม่ต้องบังคับให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่ดูว่าอะไรเกิดกับจิต มันสุขอยู่มันทุกข์อยู่มันสับสนอยู่มันว้าวุ่นอยู่มันร้อนรุ่มอยู่มันทุรนทุรายอยู่ มันกระเสือกกระสนอยู่มันมีปัญหาอยู่มันมีตัณหาอยู่ มันมีราคะอยู่มันมีโทสะอยู่มันมีโมหะอยู่มันมีอวิชชาอยู่ มันมีโลภะอยู่มันมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ หรือมันไม่มีอะไรจะอยู่ ก็ดูมันเฉยๆเรียกว่ารู้ในจิตเป็นความรู้ในโลก ผู้รักษาจิตเป็นผู้รักษาสูงสุดในโลก เป็นผู้รักษาหรือเป็นการรักษาสิ่งประเสริฐสุดในโลก เมื่อดูในจิตก็ไม่เกี่ยวกับความคิดอ่านทางสมอง ไม่มีความเครียดไม่มีความปวดเมื่อยไม่มีความว้าวุ่นร้อนรุ่ม ในเมื่อมีแต่จิตมันไม่มีกายมันก็ไม่มีเวทนา มันตัดไปได้เลย ทีนี้ไม่มีเวทนาทางกายแล้วมีเวทนาทางจิตได้ไหม เวทนาทางจิตมันยังมีอยู่ได้ สุขทุกข์ก็เป็นเวทนาทางจิตเหมือนกัน เฉยๆก็เป็นอัพยากฤตจิตเช่นเดียวกัน ก็เป็นอารมณ์หนึ่งของจิตเหมือนกัน นั้นอยู่กับจิตเฉยๆแล้วไปดูกับจิตแล้วดูลมหายใจอ้าวไม่ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเราเคลื่อนจากจิตแล้ว สิ่งที่เราต้องดูคือดูที่จิตไม่ใช่อยู่ที่ลมหายใจลมหายใจยังเป็นของหยาบกว่าจิตอีก ไอ้ที่ดูจิตได้นี่ก็ถือว่าเป็นของละเอียดระดับหนึ่งเรียกว่าสูงกว่าลมหายใจละ ดูจิตว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับจิต มีโลภไหมมีโกรธไหมมีหลงไหม มีพยาบาทมีอาฆาต มีรักมีชอบมีชัง มีปฏิเสธ